ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ เรามาเจอกันที่ช่อง Online Station ช่องนี้นะคะ วันนี้เนี่ยแป้งมีเกมที่ชื่อว่า Castle Crasher นะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับการต่อสู้ แล้วก็เป็นแนว RPG ด้วย เป็นแนว Multiplayer นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูความมันของเกมนี้ดูดีกว่าว่ามันจะน่ารักแค่ไหน เอ้ย วันนี้เรามีปาร์ตี้กันนะพวกเรา ตึบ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 
ดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะใหญ่มากนะ ยังไงเราก็ต้องลองออกไปดูข้างนอกดูก่อนนะ
<laughs> ผมเป็นพ่อมด เจ้าต้องเอาบัลลังก์มาให้ข้า
ไม่นะ อย่าทำร้ายฉัน ตามมันไป ตามมันไป ได้เลย ตอนนี้นะคนต่างหนีตาย เอิช ปล่อยพลัง ปล่อยพลังอิช อิช ตอนนี้ โอ้โหยศึกครั้งนี้ผมเป็นเพียงแค่ทหารคนเดียวที่เหลืออยู่ในราชวังนี้
โอ๊ยกระเด็น
เราสามารถที่จะใช้อาวุธของคนอื่นได้ด้วยนะ นี่ โยนมันทิ้งไป เก็บเงินด้วย เผื่อกลับมาแล้วลูกเมียข้าจะได้สบาย เฮ้อ ปล่อยพลัง
ตามมันไป
ผมคิดว่าศึก
ครั้งนี้เราจะสู้มันไม่ได้นะครับ ถึงมันเป็นเพียงคนเดียวแต่ว่ามันแข็งแกร่งมาก ไม่เป็นไร
<laughs> พวกเจ้านี่มันกระจอกจริงๆ โอ้ข้าได้แอปเปิลด้วย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะคุณอัศวิน ฉันจะรอคุณที่ประตูทางทิศประจิม
เอ๊ะอันนี้คืออะไรนะ เฮ้อดูเหมือนว่าจะมีทหารมาเพิ่มขึ้นนะ อิชอิชพวกเจ้าต้องโดนเวทมนต์
เฮ้ย ไอ้นี่มันมีเวทมนต์ด้วยนี่นะ
นี่มันหมาลอบกัดนี่ไอ้พวกหมาหมู อิชอิชอิช หยุดนะข้าขอไปตั้งหลักก่อน หัวหน้าตอนนี้มันฆ่าพวกเราไปมากมายเหลือเกิน ไม่เป็นไรเรายังมีอีกเป็นโข บอกให้สัตว์ประหลาดผลิตทหารออกมาอีกสิ โอ้ดูเหมือนว่าเราจะได้เพชรนะข้าขอเก็บเพชรก่อนลูกเมียข้าจะได้สบาย <laughs> เฮ้อ นี่ โอเค ดูเหมือนพวกเจ้าจะไม่พนามือข้าหรอกนะ ข้าต้องไปช่วยแม่หญิง เนี่ย และแล้ว ตอนนี้เราได้อยู่ ในปราสาทแล้วนะครับ
ช่วยด้วยนะคะ
ฉันได้ยินเสียง แม่หญิงโอ้โห เรามีร่างแยกแลกย่าง แลกย่างร่างแยก เถือกแล้วถูกแล้ว โอ้โหตอนนี้นะฮะเราอัศวิน เดินตรงไปข้าขอเก็บเหรียญให้เมียข้าสบายอีกหน่อยแต่หน่อยนะ เอ๊ะ เจ้าต้องการอะไร แล้วเจ้ามีอะไรให้ข้าบ้าง ตอนนี้นะคะเราได้ซื้อดาบของอัศวินผู้กล้ามาแล้ว โอ้โห ศึกครั้งนี้มันช่างใหญ่โตเหลือเกิน ข้าได้ดาบของ โซโลมาแล้ว สู้นะเราอัศวิน พวกปีศาจนี้ สู้เราไม่ได้หรอก ลุย
นี่แน่นี่แน่อีอัศวินบ้านี่แน่นี่แน่ไอ้บ้า
โหตอนนี้นะคะศึกครั้งนี้ครั้งใหญ่มาก อย่าทำเพื่อนข้า เอาเลยพวกเรา ปล่อยพลังปล่อยพลัง พลังแก๊สเปียดแก๊สพิษ โอ้โห level up combo ในการใช้ AA นี่ปุ๊บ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  เฮือ เฮือข้าก็หมุนอย่างเดียวเลย ท่านอัศวินท่านเมื่อยหรือเปล่า ไม่เลย นี่ ขอบคุณมากนะที่ช่วยข้า
ไม่เป็นไรท่านอัศวิน พวกเราจะตามติดท่านไปเรื่อยๆ
อิชอิชอิช ตอนนี้ข้าคิดถึงแม่นางคนนั้นเหลือเกิน แม่นางเจเน็ตเขียว ยา โอ้เพื่อนยากเจ้าตายไปแล้วเหรอทำไมเหลือข้าคนเดียวอีกแล้ว ชีวิตเป็นการเป็นอัศวินนี่มันช่างเปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน อ้อนั่นมันชมพู่นี่ นี่ก็แอปเปิลนี่ นี่ ถ้าพายุหมุนทอร์นาโด อิชเจ้ายังไม่เข็ดใช่ไหมนี่เจ้าโดนพลัง อิช
โอ้ย หัวหน้า หัวหน้าอย่าเพิ่งตายนะครับ วันนี้เรามีเลี้ยงหมูกระทะกันไม่ใช่เหรอครับหัวหน้า
เรียบร้อย ฮะ พวกนี้มันคือใครอะ เจ้าคือใคร เผยตัวจริงออกมา
ข้าเป็นแค่หัวขโมยเท่านั้น ท่านมาฆ่าข้าทำไม
พวกเราลุย พวกเรา มีอยู่คนเดียวพวกเราไหน โอเค บุช บุช ปล่อยเป็นหน้าที่ของข้าเอง พระราชาต้องตบรางวัลให้เราอย่างงาม ใครไม่ต้องการเติมเลือดตอนนี้ เก็บโพชั่นไว้ก่อนเถอะ นี่เราต้องสะบัดสะบัด นี่เจ้าคิดจะเล่นงานข้าลับหลังเหรอนั่นเจ้าจะ backdoor ใช่ไหมเอ้ย backdoor backdoor คืออะไรศัพท์ใหม่เหรอ คือโหดูเหมือนทหารพวกนี้จะเยอะเหลือเกิน ข้ารู้สึกว่าตอนนี้ข้าอาจจะต้านทานมันไม่ไหวแล้วโอ้โห หมวกเราหลุดไปแล้วนะหมวกอัศวิน นี่ ขอให้พลังจงสถิตอยู่ที่ข้า ตึกตึกตึกเลเวล3ฮึบตึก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 อาจารย์ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจ้านาย เจ้าคิดว่าเจ้าจะฆ่าข้าได้เหรอนั่นกระโดดกระโดดกระโดดว่าวไป เป็นยังไงมั่งสหาย พวกเจ้าทำสหายข้าเป็นเยี่ยงนี้ได้อย่างไร
พวกเราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยไอ้นั่นมันเป็นลมกลางสนามรบเท่านั้น
ข้าไม่เชื่อพวกเจ้ามันโกหก มัน
ท่านแม่ครับท่านแม่ครับ ตอนนี้ทหารของเราตายไปมากแล้วเราควรถอยทัพหรือเปล่าเอานั่นกล้วยนี่
ยังไม่ถึงเวลา ส่งทหารมาอีกเรื่อยๆ โอ้ นั่นมันรถม้ายูนิคอร์นไม่ใช่ นี่ <laughs> มันรถแพะนี่เราจะต่อกรกับมันยังไง โอ้ยจะสู้กับมันยังไงนั่น ตึ๊ด โอ้ยอุ้ยรีบไป ตอนนี้รถแพะเหมือนว่า เราจะต้องกำจัดรถแพะ นี่มัน Goat Simulator หรือเปล่า ข้าขอกำลังเสริมได้ไหมรู้สึกว่าข้าจะอยู่คนเดียวมานานเกินไปแล้ว เราต้องหลบจากกระสุน ขอบใจนะที่ยังให้แอปเปิลข้า drop มาหน่อย เลือดข้านี่น้อยมาก พลังมัดเทวดา โอ้ยตอนนี้นะคะรถม้านี่ก็ แกร่งเหลือเกิน โอ้โหแป้งไม่รู้จะสู้มันด้วยวิธีไหนนะนอกจากการตีรัวๆ ผนึกกำลังกับดาบอุ๊ย เราต้องหมุนรัวๆไหม
ท่านแม่ทัพ ตอนนี้ดูเหมือนว่าอีเหลืองมันจะสู้เราไม่ได้แล้วนะมันเริ่มอ่อนแรงแล้ว
ดีมากส่งแพะต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ตีรถอย่างเดียวดีกว่า ทหารเนี่ยมันออกมาเรื่อยๆแหละ โอ้โห นั่นแผนวงจรเหรอ X Y X Y โอ้ยตอนนี้นะคะเราก็ รถม้ามันตอนนี้มันพยศแล้วไม่ใช่ม้าสิลา โอ้ ยอมสงบศึกซะเถอะ เจ้าไม่มีทางสู้ข้าได้ต่อไปแล้ว อึชพังไปซะ ตุ้ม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  ฮ่าฮ่าและแล้วชัยชนะก็เป็นของ ข้าแต่เพียงผู้เดียว พระราชาจะต้องภูมิใจ และแล้ว เราก็ได้เข้ามาถึงป้อมในของศัตรูเรียบร้อย มันค่ะ เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ
อ้อ
แม่นางหญิง แม่นางหญิงข้ากำลังจะไปช่วยแล้ว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
<laughs> แม่นางหญิงอยู่ไหน
ท่านอัศวินข้าอยู่ข้างในนี้ช่วยข้าด้วยค่ะ
เราต้องใช้เพลงดาบ เพลงดาบ ลมพลิ้วสยิวลม ไม่ใช่ ลมพลิ้วสวิวสวัย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โดท่า เชื่อ แน่ เจ้าไม่ยอมแพ้ข้างั้นเหรอ โหมีตีลังกาตลบหลังงั้นข้า ก็มีท่าเด็ด นี่ เรียบร้อย ตอนนี้ทหารเหมือนกำลังหลับอยู่นะคะ โอเคระหว่างที่มันหลับอยู่ลอบโจมตี ไม่ แม้เจ้าตื่นมาแล้วเจ้าก็พลังชีวิตเหลือน้อยเต็มที ข้าจะไม่ปราณีเจ้าพวกคนเลว เจ้าพยายามจะสังหารพระราชาของข้า
พวกเราไม่ได้จะทำสักหน่อย นั่นมันหัวหน้าของพวกเราต่างหากนะ
ข้าไม่สนใจคำพูดของพวกเจ้าหรอก เอาตายเฉยเก็บเงิน ฟรึบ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  เพลงดาบ ไม้ไผ่ผิวสวัยสปายโลสิท่า เงือบ สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่อสาหร่ายเราทำความรู้จักกันก่อน
อือหือ
ไม่ทำความรู้จักเพื่อนข้าก็ไม่เป็นไรแต่อย่าตัดหัวเขาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะตัดหัวไปแล้วโอ้นั่นมันเชอรี่นี่ นี่มันน้องเชอรี่นี่ เออ อือหือ ปุ๊บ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  ดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้เราต้องเข้าไปบุกรังศัตรูนะฮะโอเค ตื้อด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 ื้อ อึชะ อึช นี่เจอพลังกินปาก อึชะ พลังกินปาก เจ้านำแม่หญิงของข้าไปไว้ที่ไหนนั่นหัวหลุดไปแล้ว นี่มันนกนี่
ช่วยพวกเราด้วยพวกเราคือ Powerpuff Girl
รอก่อนนะ อูอ้อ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  ท่านแม่ทัพ โอ้โหย เพราะนั้นมันไม่ใช่จุดจริง <laughs> เจ้ามันก็แค่ลูกกระจอก เป็นพรมมาให้ข้าปูเดินเท่านั้นแหละ โอ้โห พลังแรงรุนแรงเหลือ โอ้ถึงกับ level up เออ โหย
สู้ๆนะคะท่านแม่ทัพ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ทำไมเหรอแม่นาง
มีคนเขาเอาผ้ามาผูกตาฉันนะคะฉันมองคุณไม่เห็น
เอาหอย โอ้โหตอนนี้ตีแค่สะกิดนะ ข้าขอไปตั้งหลักก่อน
หนีตรงนี้ได้ไหม
อูอ่ะอูอ่ะอูอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เราก็ ปุ๊บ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  เอ้ยข้าจะช่วยท่านแม่ทัพเอง อ๋อพวกแกนี่มันเล่นสกปรกจริงๆ โอ้โห ท่านแม่ทัพข้าจะช่วยตายไปซะ โอ้โหสุดยอด ดึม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 
แกไปบอกพระราชาของแกซะ ว่าให้ยกบัลลังก์ให้พวกข้าไม่งั้นแกจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว
ข้าไม่ยอมหรอก บัลลังก์นั้น มันจะต้องเป็นของพระราชาและข้าเท่านั้นอ้าวข้ามีส่วนได้ส่วนเสียกับการของ โอ้โหตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าโอ้โห ฮึ โอ้โห โดนตีมุดดินไปเลย มันส่งทหารตัวอื่นมาแล้วนะ เอ้ยหนีก่อน หยุดนะ อย่าเอาแม่นางทั้งสี่ไป <laughs> เอาพวกนางไปเก็บไว้ในห้องเสบียงข้าจะไว้กินมื้อเย็น อย่ากินพวกนาง พวกนางมันแค่กุ้งแห้งเท่านั้นแหละ โอ้โหยมันกินพลังนั่นมันอะไรอะ เจ้าปีศาจตัวใหญ่ เจ้ายอมแพ้ซะเถอะเลือดของเจ้ากับเลือดของข้ามันต่างกันแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะหนูยังอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้โหตอนนี้ยังเหลือแม่นางอีกหนึ่งคนนะคะ โอเค รอก่อนนะแม่นาง ผมจะไปช่วยเอง
ท่านอัศวินกรีด ยิ่งกว่าบอยแบนด์
โอ้โหตอนนี้เนี่ยมันพลังรุนแรงมาก โอ้โห มันกินพลังแล้ว เรอมหาเสน่ห์ ตอนนี้พลังมันจะตาย มันจะตายแล้วนะคะ อีกแค่ฉึบเดียวเท่านั้น โอเค จับตาดูช็อตนี้ให้ดีๆ 1 2 3 ตึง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  โอ้โห เงิน ข้าไม่กลับปราสาทแล้วได้ไหมเนี่ย เรายุติการรบเพียงแค่เท่านี้ได้ไหม เยี่ยม
ขอบคุณนะคะที่ช่วยดิฉันไว้ จุ๊บ
โอ้โห
โอเคค่ะ ยังไงเจอกันทุกวันพุธนะคะ ที่ช่อง Online Station ช่องนี้นะคะ วันนี้ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ โอเค เจอกันค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะไม่นาน กิ้งกิ้ง
วันนี้คุณสามารถติดตามเว็บไซต์เกมคุณภาพระดับโลกครอบคลุมทั้งจักรวาล Online Station ชั่นชั่นชั่นผ่านทางมือถือได้แล้วนะ www.os.co.th